ฝนฟ้าอากาศ 22 ไปจนถึง 30 พฤศจิกายน 2567 ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ช่วง 22-23 พฤศจิกายน 67 มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมหนาว ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยและอ่าวไทย ทำให้ภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักมากบางแห่ง ต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ และอาจจะยาวไปจนถึงสิ้นเดือน สภาวะฝนมีฝนหนักสลับกันนะคะ คลื่นลมแรงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนประเทศไทยตอนบนมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้เป็นระลอกระลอก ลมหนาวพัดเป็นระบบมากขึ้น ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน 67 มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมอีกระลอก ทำให้ลมหนาวจะพัดแรงขึ้น อากาศจะเย็นลงในตอนเช้าบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน ส่วนภาคอื่นๆ อาจจะยังลดลงไม่มาก ฝนมีน้อยบริเวณประเทศไทยตอนบน แสงแดดแรงในช่วงกลางวัน วางแผนเดินทางท่องเที่ยวสัมผัสอากาศเย็นถึงหนาวได้ในภาคเหนือ ภาคอีสานค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ สวัสดีค่ะ